ใจ<อ>บันที่ห้าเลยพวกเจ้ามาสร้างสัมเนียนยังสิยไปอยากใหก้เป็นบ้านแถ่นั่นเลยเป็นบ้าเท,ท่านั้นแล้วว่ออะ,ททววะอ่าก็เป็นบ้าแล้วพวกเจ้าไม่เห็ให้เลยอุปสรรคส่วนมาปานนี้น้ำก็ได้เครื่องก็ได้ไม่ยังเสีบยบ่ห้าจุดหกเนาะอยากได้ยังเต็มอีกบ้านนี้โอ้นะก็สัมพันธ์มีงบแล้วะผนว่าเออข่าวดีเด้ต้นนั้นข่าวดีต้นนี้่ผลมาบอกกะ ก็ดีใจไปจอยอีกงบหน้านี่นะไอ้ธงนี่ทำไหมเจ้าจะไปซื้อยางขึ้นคอยอ่อยอาผู้บาวหน่อยบ่าอย่าไปสาคิดไห้หาผู้บาวหน่อยเพิ่งบอกกับไพ่มาหาชุมมือเนาะ พี่น้องทักทายสบายดีเดอ้อ FC, นะพ่อ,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 พอ,อแออออม่พี่น้อง,งนะอเอพซีบัสสุกุสุกอนเนาะพี่น้องยินดะีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube พ่อน้องแฟนน้อยอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอลยเนาะอ่าเมื่อนี้กแช่วงค่อยคำลงแรงละล่ะพี่น้องเอลยเนาะยังอยู่บ้านป้าอดอดอีกคือเกา่าพี่น้องเอลยเนาะอัปเดตอีกจกคลิปแล้วก็สั่งศีกับพี่น้องเอลยแลนมาแต่พุ่นละพี่น้องเนาะเลาะหิ้มของมาแต่หาผ่าวรเพราะว่าเขาแลนไปทาง เซนูไปพุ่นได้พี่น้องมือเ้านี่เนะาะไปหาปลาบอนไปกับบาวลีสองคนเล่นเคลียร์กันนั่นแล้วเขาจังเล่นเลยมาทางนี้เลยหะพี่น้องเไยเนาะมาหาพระออดอัปเดตอีกเฮือนซานพี่น้องเไยเนาะอ้าวเดี๋ยวมือหนามือในสิเขาไปอัปเดตทางด้านบ่าวเถิดชาวใบอีกคือเกา่าพี่น้องเไยเนาะอ่ากัพอต้องแฝดได้ยินแบบนั้นกับพ่ได้ว,ว่าให้ถือโทษโกรธเราดอกพี่น,อน้องเไยเนาะคือพอต้องแฝดว่าแรกๆ บได้ว่าให้บ่าเขียแต่ว่าเสียเสียพวมุกซึกหรือว่าต่ำใจอยู่น้อยนึงแหละเป็นอย่างเราถึงวอลนั่นนะั่นพี่น้องเลยเนาะ<ม>เสียใจอยู่พี่น้องเลยแล้วว่าพอนั้งแฝดสีเข้าไปแบบถามตรงๆเลยละนะพี่น้องสีเข้าไปเปิดอกคุยกันก้าไปเถอเลยเป็นเนวไรคือว่าให้อ่าวาทีมงานนันนั่นมีมีความในใจบ่พอใจกันเรื่องไรนะพี่น้องเลยก็สีถามกันตรงๆเลยนะเนาะพี่น้องเลย กะสิไปได้อันนั่นนั่ะละพี่น้องเอ้เนาะเพราะว่าทางเบาหลีเพิ่นกะอาจจะมีภารกิจค่างคาอยู่สิไปลำเนินเอียงซานตโตหะละพี่น้องเอ้อาจจะได้เข้าไปยุดอกเพราะว่าหลายเรื่องหลายราวอยู่เพราะว่าแบบมัดยู่น้ำกันแบบอันอันนี้โดนนะนะพี่น้องกินข้าวกินหนาจนแบบเกิดความผูกพันอี่ยังจนหักแห้งกันสัมพีสำนองแล้วล่ะพี่น้องเอ้คำว่าคำ tham này, anh bỏ đây năn đỏ bình thường này nó, trên sao bay này cả phí hòa lẹ, anh ấy húu du, chúng ta đây, anh ấy nói anh ấy cả, ngày ngày, chúng ta cả vỗ đuôi du, chúng ta cả đào cả già đào, bỏ thử xa, bỏ san xa, chúng ta cả vỗ đuôi bình thường nó, từ từ, chúng ta như tiếng na dung ngân non như thiền จนนั้นนั่นแหละพี่น้องจนว่าหาที่หาอย่างเพราะว่าจกซอยอย่างอย่างแล้วน่ะพี่น้องเลยแต่ถ้เปิดโอ๊คุยกันก็ไม่เถิดนั่นแหละพี่น้องเป็นได้ใดเราคก็ว่าในนั้นให้เข้าใจเลยพี่น้องเองเนาะมีอย่างก็ได้แต่ว่ารอบางสักมื่อก่อนเคลียร์ภารกิจเรื่องประบงประวอนอย่างแล้วเ้าจังสีเข้าไปอัปเดตอีกท่านึงพี่น้องเลยเป็นห่วงอยู่ได้พี่น้องเลยเป็นห่วงแต่เพิ่นถ้าว่าทีมงานโบเข่าไปเลยนี่จากแต่เพิ่นจะอยู่กันจังไดกินกันจังไดน่ะพี่น้องเลย เอาคือสาวบ่าเนาะปพี่น้องไปอัปเดตป้าออดอีกเท่อนึงไปพังข่าวดีได้ยินเบาลิว่ามีข่าวดีสิแจป้าออดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเป็นข่าวหยังก็ไปเบิ่งไปชมนํากันไปพังนํากันพี่น้องเอ้ยอ่าข่าวดีนี่อยู่จักพังอยู่เด้เนาะพี่น้องเอ้ยเว้าเรื่องข่าวดีนี่สิเป็นเรื่องหยังก็ยากก็คือสิว่าดีเติบแหลจังเป็นข่าวดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเบาๆหลายใหญ่างนี่เด้พี่น้องเอาลิกับป้ายออดสบายดีสบายดีสบายดีป้าสบ้ยเออสบายดีกล้องใครเนี่ยป้าสบายดีด้อยู่ดีแมงอ้าวแล้วบาทนี่เป็นไดเนาะเป็นได้นอนพักผ่อนบ่กินนี่โดยมาสมเงินใหม่สบายสบายรับ นอนสมเพลินใหม่ดีใจหลายดีใจบ่ปะดใ<อ>ีใจแล้วเนาะกับเบากับไฟกับากนางว่านางว่าก็ยินดีแหล้วเราเมื่อวิดเลยก็เลยนอนไปน,น,นอนมาบบรับซะนอนไปนอนมาแบบรับบอกกัไฟมาเดินเติบป่อเดินเตอะเป็นชั่วโมงก่อนแหละเป็นชั่วโมง ก็โ,โดนเติบอยู่ได้นะ่ะคือมันนี้เนาะคอยมีข้าวมาแจ้งเจ้าโดยโดยข้าวก็คือเอ้ยจูรี่นสซีเฮ็ดห้องน้ำห้องน้ำแล้วก็เทิยนครัควให้เจ้า,โ,าโอ้คือว่าเป็นข้าวดีมากม่นาม่น แล้วก็สิเทอันนี้น้ำบาดาลให้พ่อมุม้งให้พ่อมน่อยอยาธุเน,นื้เนี่ยเนื้มันคนเงนมุ้งก็คือเอาเสาเก่เาเนีนน่ยเสาแข็งแก่นอยู่อู้เสาไม่แกน่นมันเป็นยังมุ้งน้ำบาดาลมีเซไพอีกว้าบอลลิชื่อหน่อไม้มาแกงมือเกินเฮือ, <laughs> <laughs> อนซาตูเอาน้อน่อไม้ไล่นเนาะตามแคมทางไล่ได้อีกโอ้ยจ อันนี้กิกนนะกาแฟจากของฝรั่งาศสเนาะมือขื่นเรื่อนปลาออน,นมือติตติยังเนาะชาวพันชาวบ้านก็นเลือกกินแล้วใคยวะเดือกกินสี <c ười> หาไปไลยนี่ปลาออนขื่นเรื่อนนี่มีไผ่แน่หาไผ่แน่เกษตรกรหาไผ่เถ <c ười> อะเกษตรยังสชนอยไรเกษตรบอกเจ้า,อนนอาของดินนี่แหละผู้ใดเจ้าของดินอ้าวเจ้าของม็นเอาอยู่นี่เด้อโอ้อันนี้บอกขื่นเพื่อนที่จะอยู่นี่โอ้แม่นเพันอยู่ในเมืองบ่ล่ะ บ่บ้านใครเขื่อนไงดิโอ้ดินเพิ่นบ่เลยโดยดินลูกชายเพิ่นโอ้แล้วก็พิ่นด้วยเนาะดินลายแค่นี้เนาะบ่อันลูกชายเพิ่นซื้อแต่ไหนดินลูกเขยดินเถอะนะแล้วเพิ่นเอามาขายเขื่อนก็ลูกสาวเพิ่นแล้วบ่ดิบบ่มีคนอยู่แหละเพิ่นแรงเพิ่นไมาอยู่อย่ามีเป็นยานะเดี๋ยวว่าก็ต้องบ่ดิบกูใส่เดิน เขาบอกฝนจะในวันนี <OR> mm ้ทีนี้ยันเนาะขึ้นเนียนขึ้นสั้นกับกาบวกระดับว่ามันสีมากกับมาบ่มากกับแล้วแต่แล้วอัานได้ป่อนได้โดยแล้วขอสิเข้ามาบอกอีกที่ว่ามื่อไรเมื่อไรก็เอามาหอดลอขึ้นเพื่อนขึ้นชา้นเพื่อนเจ้าได้อยู่ก่อนโดยโดยกับบริวารใดๆเด้อแบบสั้นชาแล้วพุณแล้วนะป้าโดยโอ้ยผมไปหอดเนาะ มิแต่ว่าได้หับข่าวนี่ก็ดีใจโอ้ยยกมือสาสตร์แล้วตะกี้นะเพิ่นบุ้อดนนั้นนัเจ้าเพิ่นเพราะว่าเจ้านั่นเด้โดยผิดพลาดเขาท้องเปลี่ยนว่าเปลี่ยนสิ่งใดที่เปลี่ยนแล้วสิ่งใดที่อันมันบกคักบาแผลนะนต้องว่าเปลี่ยนให้เพิ่นเพิ่นหักแพงหรือว่ามันเป็นพุ่นดีตัวเจ้าเองเด้เอาผิดพลาดเลยดีเหตุใดแล้ว,ลวกะขอหฮษิแม่ว่า โยโำเหลาี่ยนแปลงย้ำเป็นแปลงแ,งงแงาาต่ว่ากฤติเราไปหนึ่งกับสีไปย้ำก้าวหนา้าก็ไปอีกโดยปรับปรุงตัวปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นมันแดดมันสีจูดตัวนี้เนี่ยเนี่ยสีจูดแล้วมันเห่าหรือเปล่าโดยทางไปนะมันแปดเนาะโดยแล้วก็สิมานัน 8, นด้นมากระทันนี่แล้วก็สิจูด คอ่อ,คอยเห็ดไปเถอะแน่วเถอะแน่วเลยเคยเห็ดไปเถอะแนว่ยคุนได้มาอยู่มันกับมันบนัดีค่อยดอกเรื่องความแปลน <c oughs> แม่แมนแมนค่อยเห็ดไปค่อยเห็ดไปบ่อนค่อยซี้ใช่ใช่หั่นนะเจะ้า่าฆาตจู่บ่เพื่อนครัวนี่ยจะได้ปเป็นเพื่อนครัวกับห้อง,องน้ำนะห้อง,<ม>น,หงหน้ำอยู่ฝ<ม>ั่ง,งนึงเพื่อนครัวอยู่ฝั่งนึงยืดถึกต้องอยู่แบบว่าบเบียดเห็ดตั้งใจแล้วดีแหงถึกถึกใจอยู่ บอกก็ย,ยา่านแบบว่าเวลาฝนตกอีกอย่างนึงมันชิลล่างน้ามาใส่เฮือนเจ้ากันน่กะก็แหงดงงองีอย่างว่าถึกแล้วใจตั้งใจแบบอย่างเหตุทางเนื้อแมนบอกโดยแมนแมนแมนถึกใจบอกถึกก็เ <c oughs> ลยก็ถึกใจพอ่อก็ดีใจพ่อนี่ภูมิใจรายตื่นตันไปอีกเทือนอย่งอีกตื่นตันอีกเทือนหนึ่งแมนเดี๋ยวคอยชีบอกกับเจ้าหาเสาไม้ก้อนดับเลสเสาเนี่ยมันจากยากดี ให้เขาปอกให้ได้บาทนี่คุณเจะมาปอกเองได้บ่ได้เอาชาวช่ำชาวเาเพื่อนนี่แล้วหน้่อน้องแฟนเนาะเม่ดช่ำชาวตัวนี้เอาวเจ้าช่ำชาวเอาช่ำชาวเพื่อนเหรอเอามาปอกเอามันได้น้อยอยู่แล้วชาวในนี่อะไรกันใดเอาเอาใหญ่มันก็ได้น้อยอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้เอาเงาช่ำชาวเพื่อนเราบอสสามเม็ดประมาณนั้นแหละเขาฝังเนาะ สามเมตรนี่แหละนกเปล่าน้อเออนกเนี่ยเขาบอกเคยเห็ดรูปจักมันนี้เคยเห็ดโอ้หลายได้นี่เครื่องต้องสั่งมานี่ทั้งแห่ทั้งสายได้หนิสายเลยผมเป็นเห็ดทั้งแห่ทั้งสายพอดีล่ะมันแดดเนาะพันยูนี่เข่ามาในเข่าผมได้ได้นี่เวียดได้พอแผดเวียดสช่างได้บอลวาน่ะ ได้ินชายได้ตเออต้องถามเขาอีกนตอนนี้เบิดแล้วอจุหมดแล้วแว่ถามก็ได้เนาะเอมาช่วยมือได้น้อไปวาเนาะได้ได้จะได้โคบิดแล้ววะท่อกระเนาะเราบอกโคบดเราบอกให้เราหาสาขาแล้วใช่ไหมได้กันเพราะว่าเขาอยากเอาน้ำเล้าให้มันบดนะเอาน้ำบ่อนเก่าบ่อนไอเทอรเอาเพื่อนไอเทอร์แต่มันค่อนข้างจะไกลเนาะหมไก่ต้อง เดี๋ยวได้วอกไก่กระทุยแล้วอันถึงเนาะมันถึิงนะคอยยังไงเอาบปลืงอข้าวว่านี่นะเอาลื้อขบคุเนาะดีใจแล้วว่าทำนี้ก็ได้โอ้ยกเขื่อแก้วเข้าวแล้วเด็กพอจะมาเห็ดให้เกตเต้เกตผ่านมากอะก็ว่มีอย่างเด็ดเร็วอยู่เนาะแม่นบ้านนี้ได้ข่าวดีปลานนี้ก็คอยอดทนไปโดยโดยมีแต่ว่าได้เกิดผลสิ่ยอยู่แล้วเนาะ แม่นม่รัตั้งใจเห็ดจังกะคือคอยบอกให้เก็บก่อนนะก็เจ้าก็เก็บเก็บออกมาเอาไปจูดทันก็ได้ตัวใดมันพอไว้เห็ดพื้นท่าก็ก่อนไว้เห็ดพื้นเนาะพอตองแผดน้อยมันนั่นนั่นอ่ะแล้วป่ามันหมดจบหมงามหมง่ายสะเขาเบิ้งแหละคนเบิ้งเอาว่าง่ายคนเป็นลักท่านลักมื่นเบิ้งเจ้าเดี๋ยวนี้เห็นนะมันเถื่อนนะโดยโดยมันสีงามห่ดแบบตัวใดมันบวงามเมาเก็บทอดไว้นะป่า เจ็บปวดมันจะแปนไทยกับแปนเฮื้อชาติเขาเองเปลดูป็นตาเนาะผู้เบิ่งผู้ส้มก็ได้เพราะมันออกตัวโลกเพื่อนนั้นเสียดงเนก่าวว่าดีเด็กแล้วจะบอกอ่ะก็เสียตามครับในน้ำแหละเขาต้องป้าบ่ได้ให้เขาบอกโุ้ย ใน,นหนึ่งก็ยังบ่าหายเด้อหายในกลัวเนาะพวกนี้เข้ามาเลยว่าวลายเนาะได้สำกเก่าสำนันวันเดียวนั้นนนะน,นี้มันบ่เป็นเกิดมาบริมีพ้ใดามาซอยมีแต่พวกเจ้ามาซอยในปัจจบบุบันบนี่เอ๊ยยังกวสิปห้าจะพูจาว่าได้สำนันเด้อก็ได้สำนันก็ขอบใจบริเดหายได้ พ่อเจ้ามาส่ายสัมเนียบันยังเสียอยังให้ก็เป็นบ้าเท่านั้นแหละจะว่าหรือเปล่าเป็นบ้าเท่านั้นเลวว่ะอ่าก็เป็นบ้าแล้วพวกเจ้าไม่เห็นให้เลยอุปสรรคของโซมาปานี่น้ำก็ได้เครื่องก็ได้ยังสิยบ่ะห้ทุกคนาะอยากได้ยังเติมอีกบานนี้โอ้แล้วก็สัมพันธ์มีงบแล้วะผนว่าเออข่าวดีเที่นั้นข่าวดีที่นี้่ผลมาบอกกะ ก็ดีใจไปต่อยงบหน้านี่นะไอทงนี่ทำไหมเจ้าจะไปซื้อยางขึ้นค่อยอ้อยอาผู้เบ่าหน่อยบออยอย่าไปซายคลิดได้หาผู้เบ่าหน่อยผู้บ่ากับไพมาถือมือเนาะมาหาเราก็มาถ่ายคลิปเนาะแม่ด้วโอ้ยแล้วมาจบป้ออ้อนหัวในคักเนาะพอแพทย์จะงหูความจริงหรือวะว่าการดู บอสชื่อมาพเนนแล้วยังต้มกินอยู่ดินี่เม่บอสเมนมันหมุนมัดอยู่ยังมันนัวเนาะบอแเมนแบบว่าต้มนะครับเอาก็กินพอประมาณก็ต้มไปกินอีกเราบ๊อบบูดจ๊กเทื่อแบบนี่มันก็บ่บูดจ๊กเทื่ออุ่นอด้วยฮนเนาะอุ่นมันกระดูกมันก็เปื่อยแบบนี้แต่กินได้มันก็แบ่บไงอันลูกกันปะเจ้าเด้ อ่านะบอกไอ้รนะอหน่ะบอแกนกับเต็มถวยบางใหญ่เรากินยั่ไงแล้วกันอินกับลาบซีนตัวมันเหลือกับแบงถวยแล้วบอเราก็กินดิบบัควคั่วแล้วเนาะมันเป็นแบบว่ายันมันบดเด้ถ้วยแล้วบออินโอ้แต่ว่าเราบออยากกินหัวมันยันแบบว่าเราจะไอตอนแรงเราจะายบอแม่แล้วอบอหมักเข้าวหัวแบบนี้ได้โอ้เราจะไอเราจะไอยยันเราด้านกล้องเล็กๆนี่ นี่ัยล่ากับแบบคล้ๆก็คอยนี่แหละแบบบอกนนี้ก็ไ่จะเป็นเสกับปกินบวกยากลานดหลายคนเลยก็อยากดีคนโอ้คอยนี่นะอายได้ยุ่งเยอคอยย่งกินเนาะถึงไ่งอายยังได้คนปักกลายอยากอายคนปักกลายให้ปลอายล้ป้าเอ้ยบอกนี่่อยบบนอายได้เห็นคนลายนะอายป่ะคนลาให้กอายแม่นบาดหลายคนยังดีพวกยาในวันนีหน้ เขาเองเคินไปเลยว่าจะเคินทอดเบาลิอันนั้นเด้อป้าบ้านนี้มันเคิชาล้านแป้นแล้วแหละก็เอากระพุ้ยมาแล้วก็เอาทังกะทีตู้งน้ำเนาะตู้งนี่ใช้ผลบริตกผลไม้ได้ดีแปลว่าบริได้ไปโยมันก็ยังสิมีต่อแม่เนาเกากระพุ้ยลงมาเฮือนเนาะพี่แล้เพราะด่างนั้นเหมือนเฮือนเฮาเนาะโดยเฮือนชาลแล้วมันใหญ่ไมาอยู่พี่ไรบดตู้งน้ำกะเอากะอิ่วใส่แม่นี่วายอิ่วใสแต่เนี่ย ผู้นนดใดซั่นน่ะสงสัยอันนี้เน่ไม้กันเลบ,นบ่บอ,บอแสนบุกมาบ่บ่อแสนบุกมาถึงบ้านมี2มัดโอ้โหคือได้เห็นได้เชืออีกข่อยว่ะได้นบ่นอนพอมั้งได้บ่นอนอ๋อตกให้ข่อยไปหับ,บ่ ปวดภาพปวดภาพจะอยถ่ายแล้วก่อนบอก่ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นยังไม่ได้ถ่ายแมนถ้าเพิ่นถ้าได้ถ่ายจะหน่อยจะจังไปถ่ายไปไปับเพิ่นเนี่ยเดี๋ยวจะได้โอ้ยคือมาเห็นมากทยังนั่งเซยอยู่เออกระแม่นอยู่คอยถ่ายคลิปแล้วก่ะเพื่นเปิดคลิปเพิ่อนยังก็ไปหาเพิ่อนย้ายสบายดีแล้วอะพวกแกเนี่ยน้ำเด้มเออโดยให้จะาคอยแจ้งข่าวดีแล้วก็เนาะแมนเนี่ยเดี๋ยวไปจากสองสามนาทีแมนยูครับเป็นเท่ากันลึกๆกลางๆในแบบว่ามัน เอาเข้าใจป้าเอ้ยเพราะว่าบางทีเอาทำตัวบันทึกเนาะคือป้าว่านี่ยแหละเข้าใจอยู่ดอกป้า่ะปอดบ่อได้ดมผึ่งกินกระเลมจักเถื่อเออยังมาเห็นนักถ่านปอดกลิ่นกระเลมเออเอาผู้นีแเราพูดมาตั้งนี่ป้าเอ้ยเนาะมันมีเอ็นมันมุงหลังคาด้วยพูดตั้งหันมันน้ำหนามก็สบายเนาะอิ่วใส่อิ่วใส่อานนั้นเลยฮะโบลาณแต่แบบเสื่อละ สองสามขุ่นเสียขุ่มันก็เต็มเนี่ยอิ่วมือเล็กเล็กน้อยก็โอ้ยสั่นนั่นเต็มก็มีอยู่ง่ายๆนี่ยเนนเก็บกวดโอ้ได้ผมชงแฟนปลายเน้นเม้นเม้นเน้นม่วงตัวชื่อพันปลายนะดึกถิ่มมีหมดตอนนั้นเลยโหดเลยมีหมดเลยหมดเขาใครดีใจอยู่บ่ป่ะโอ้ย แสนดีใจพันยูบุญบอสแต่ดีใจให้ปฮาออดขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อจูดี้พันนี่แม่ปอแพชรเอ้ายกมือขึ้นขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อจูดี้ในเด้อขอบใจลายเด้อเจจุลีสีว่ายังบอป้าบอปอยังหายังไงยังเมื่นสนับสนุนอยู่สาธุเด้อให้อยู่มันคนเงินเด้อสุขภาพคข็งแข็งเด้อให้บึงผู้ถูกผู้ยากต่อไปสาธุสาธุนักเสกเอาเท่าเสวนาเด้อเจจุลี สาธุเนาะป้าออดเจนี่หมายความว่าจังไดเจไปว่าเแ่าแก่หรือว่าอันเจ้านายมมันีควาาาามมหหยยยลอ่งคนมีเงินเนาะคนมีเงินเจแบเพราะเพิ่นเคยถามเจนี่เพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่าหั่นนะสำหรับบอาวลีเนี่ยคขาเขามาเจทุกหมื่นว่าเขาไปเฮ็ดงานนี่เขาเชื่อเจแล้วก็เแ่าแก่เแ่าแก่เจ้านายเนาอเจนี่มันหมายเึิงแบบเอื้อยกต่ความหมายกับกับมีในส่วนนึยขูนับถือขูนับถือเออเอินแถวแก่เจคนเกิดเป็นเจ้านายเหระ คนมีเงินข่อยอัพบทบทแล้วแล้วพอแพทแล้วก่อนเรานี่ยยังยังยังค่อยระว่างพอแพทไวก็ข่อยเอ้าเจไดญการยูดีมีแฮเนาะพอกระสีได้จบขีดลงไปพี่น้องเลยเนาะโดยอะไรก็แซ่บน้ำอลลี่เองครับพอน้องแพทก็ต้องขอขอบุญขอบคุณทางเอื้อจุลีหลายๆเนาะมอบภารกิจให้ต่างๆหลายอย่างหลายอย่างต่างๆนานาทุกเนี่ยปากหมอง ในเมื่อเขาได้รับภารกิจมาแล้วเขากัดสิพากันทำให้เต็มที่สุ่มไส้เนาะโอ้โซอยกันพี่น้องเลยเขาก็ระไรยี่สิเก้าแาวซอยเด้อพวกเจ้าการผมเจ้าไก่อยู่ดีมีสุขเด้อไปไม่สะดวกให้เบิ่งแย่งกันตลอดไปทอดผั่งกนแหละโดยเอาสาธุเนี่ยทิ้งอย่าปลาเขาได้โดยโดยไปเห็คนเจ้าคนเดียว